High อันนี้เนี่ยมันเป็น lower high ตรงนี้มัน bearish เพราะตอนนี้น่ากังวลถ้าคนเล่นสั้นเนี่ยนะฮะก็ออกที่แดงแถวนี้ได้ 2012 นะฮะมันอยู่ที่1,900
ค่ะ
2015 16เนี่ยมันลงมาเหลือพันถ้วนลงมาเนี่ย
ครึ่ง
ครึ่งหนึ่งนะน่ากลัว ถ้าเราใช้กฎของเราไอ้ 3-4 ข้อของเรานะฮะ ดูซิเราจะเสียเงินไหมเรามาดูนี่ตรง peak เนี่ยตรงที่มัน peak เนี่ย 1,900 2,000 เนี่ยมันขึ้นไปยังไง มันขึ้นจากเขียวแรกตรงนี้ฮะเห็นไหมฮะระบบของเราในเขียวแรก ซื้อแล้วออกแดงนี่ไม่ได้กำไรเต็มที่แต่อย่างน้อยไม่ขาดทุนมีกำไรเยอะพอสมควร เห็นไหมฮะแค่เขียวแดงมันก็ป้องกันตัวเองได้แล้วเพราะฉะนั้นไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยนะฮะเราค่อนข้างจะปลอดภัยตลอดโอเคกำไรอาจจะน้อยหน่อยถ้าความรู้ไม่พอ ไม่ได้ออกที่ท็อปแต่เอาหน้าแค่นี้ก็รวยแล้วนะ โอกาสเนี่ยมันมีทั้งนั้นนะฮะรอให้มันเกิดก่อนเดี๋ยวว่ากันตอนนี้มันบอกว่าตอนที่เธอซื้อเมื่อเขียวนี้ ตอนนี้เธอทำหน้าที่นั่งยิ้มเฉยๆ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
แสดงว่าคือตอนนี้คือถ้าใครเล่นเป็น TFEX เนี่ยยังอยู่ฝั่ง long ได้ถูกไหมคะ แต่คือถ้าขึ้นไปตรงประมาณ 3,450 ที่เป็นยอดของรอบเนี่ย ตรงนั้นถ้าใคร trading สั้นๆเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นฝั่ง short หรือเปล่าคะคุณลุง
อันนี้เป็น TFEX เดือน M นะ
ค่ะ GOM 2
GOM นะฮะมันก็กราฟเดียวกันเห็นไหมฮะ
ค่ะ
นะแต่อันนี้มันก็น่ากลัวคือ high อันเนี้ย มัน high อันนี้เนี่ยมันเป็น lower high นะฮะเป็น lower high ตรงนี้มัน bearish มันเกิด lower high เพราะที่ก็ลงมาเนี่ยก็ค่อนข้าง bearish นะครับเพราะตอนนี้น่ากังวลถ้าคนเล่นสั้นเนี่ยนะฮะเล่นสั้นจริงๆเนี่ย
ค่ะ
ก็ออกที่แดงแถวนี้ได้
อืม
ตอนนี้ก็ออกได้ถ้าคนเล่นสั้นจริงๆถ้าคนเล่นตามเทรนด์มานะฮะตราบใดที่มันยังเขียวอยู่เราก็ถือไปเรื่อย
ค่ะ อืม
ๆนะครับแต่ว่าดูเนี่ยไปดูในนี้ว่าดูในทองคำตลาดใหญ่ดีกว่า
ค่ะ ดูสปอต
อันนี้ดูเผื่อๆไว้ว่า sentiment ของคนไทยเป็นยังไงบ้างตรงนี้คนกลัวกันมากเพราะว่ามัน
ค่ะ
high มัน lower high น่ากลัวนะ
โอเค ค่ะทีนี้ในช่วงนี้ก็จะมีด้วยความที่คนกลัวว่าทองคำจะจบขาขึ้นนะคะเพราะว่าราคามันลงมาแรงมากจาก High แล้วก็จะมีจังหวะของการโดนขายหลักร้อยเหรียญอยู่บ่อยๆนะคะก็มีการพูดถึงสิ่งที่เป็นการปรับฐานช่วงปี 2012 ค่ะคุณลุงช่วงปี 2012-2013 ก็จะมีช่วงที่ทองขึ้นแรงมากๆแล้วก็คือขึ้นไปประมาณ 1,900 หลังจากนั้นก็ทิ้งดิ่งลงมานะคะพอตอนลงเนี่ยก็ลงมาถึงระดับประมาณใกล้ๆพันเหรียญรอบนั้นก็ลงกัน800เหรียญ แล้วก็คือทำให้คนติดดอยทองคำไปอยู่นานเหมือนกันค่ะคุณลุงค่ะถ้าเราจะดูกรณีศึกษาตอนนั้นเทียบเคียงกับตอนนี้เนี่ยนะคะมันเหมือนมันต่างมันจะเกิดเหตุการณ์คล้ายๆกันขึ้นบ้างหรือเปล่าคะคุณลุง
2012 นะฮะมันอยู่ที่1,900 นะครับตรงนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ 2015 16 เนี่ยมันลงมาเหลือ1,000ถ้วน
ค่ะ
ก็แปลว่ามันลงจาก 2,000 มาเหลือ 1,000 โดยประมาณ เอาคร่าวๆนะฮะลงมาเนี่ย
ครึ่ง
ครึ่งหนึ่งนะ น่ากลัว นะ ถ้าเราใช้กฎของเราไอ้ 3-4 ข้อของเรานะฮะ ดูซิเราจะเสียเงินไหม เรามาดูนี่ตรง peak เนี่ยตรงที่มัน peak อยู่ตรงนี้เลยเนี่ยเราขยายดู ตรงที่มัน peak เนี่ย นะฮะน้อย peak อยู่นะฮะ ที่มันขึ้นไปถึง 1,900 2,000 เนี่ย
ค่ะ
มันขึ้นไปยังไง มันขึ้นจากเขียวแรกตรงนี้ฮะ เห็นไหมฮะระบบของเราในเขียวแรก ซื้อ นะฮะแล้วออกแดงนี่ไม่ได้กำไรเต็มที่แต่อย่างน้อยไม่ขาดทุนมีกำไรเยอะพอสมควร เห็นไหมฮะแค่เขียวแดงมันก็ป้องกันตัวเองได้แล้ว คราวนี้ฉลาดยิ่งกว่านั้นอีกเขียวแดงตรงนี้ก็ขึ้นไปมากๆเนี่ยชักกลัวทำยังไง
ค่ะ
ก็ใส่ channel เข้าไป เราดูว่า เนี่ย มันอยู่ใน upward channel อย่างเงี้ยนะฮะ ถ้ามัน break channel ออกมานะฮะออกมาอยู่ข้างนอกเนี่ยตัว support รับไปอยู่แล้วออกมา และข้างในเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีแดง นะอันนี้ก็แปลว่าเราก็ต้องพิจารณายอมแพ้ตรงนี้ซึ่งก็ลงลึกเกินไปแล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยนะเล่นสั้นเนี่ยไม่ได้กำไรแต่ก็ไม่ขาดทุนนะถ้าเล่นเขียวแดงธรรมดา
ค่ะ
นะอย่างน้อยป้องกันตัวเองได้
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเรารู้เรื่องเวฟด้วยเราจะป้องกันได้ดีกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งแต่ไม่เป็นไรเอาแค่นี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นก็สรุปคือว่าการที่มันลงครั้งใหญ่เริ่มลงครั้งใหญ่เมื่อปี เท่าไหร่เนี่ยอันเนี้ยนะฮะเราค่อนข้างปลอดภัยเพราะเขียวแดงมันช่วยเราไว้
ค่ะ
พอมันลงมาปั๊บตรงนี้ปั๊บเนี่ย ลงถึงตรงนี้ใช่ไหมลงถึงนี้ปั๊บเราก็จะช้อนซื้อเพราะมันลงลึกแล้วจะช้อนซื้อ ตรงเนี้ย 1,600 ช้อนซื้อถูกมาก ช้อนไม่ได้เพราะอะไรเพราะมันแดงอยู่ ก็กฎเรามีไงฮะ ก็มันแดงอยู่เพราะถ้ามันจะขึ้นแล้วลงมาไงให้เราเสียเงินอีกในที่สุดนะฮะตรงนี้ช้อนซื้อเข้าไปเนี่ยแล้วมันลงเห็นไหมเสียเงินเห็นไหมเยอะแยะเลย
อืม ค่ะ
เขาเสียแต่เราไม่เสีย เพราะเราช้อนไม่ได้อยากช้อนซื้อใจจะขาดแต่มันไม่เขียว เห็นไหม
ค่ะ
พอมันขึ้นมาตรงนี้เขียว นะจะซื้อตรงนี้ละช้อนก็ช้อนไม่ได้เพราะว่าแถบนี่มันยังแดงอยู่ มันยังไม่เปลี่ยนตรงนี้เนี่ยเขียวนี่เนี่ยแล้วแถบเป็นเขียวนี่ เห็นไหมฮะเรามี higher low ส่งนำขึ้นมาแปลว่าตรงนี้พอซื้อได้ นะครับแล้วก็ stop ที่ไหน stop ที่แดงหรือ stop ที่ก็ตามใจมันขึ้นไปเราก็ลงมาโดน stop สังเกตว่าที่เราโดน stop คราวนี้ซื้อตรงนี้ stop ตรงนี้ เกือบจะไม่ขาดทุนเห็นไหมฮะ มันป้องกันตัวเองได้หลังจากนั้นช้อนซื้อตรงนี้ไม่ได้เพราะแดงอยู่ช้อนซื้อตรงนี้ไม่ได้ช้อนซื้อตรงนี้ก็ไม่ได้ มาได้อีกทีก็เขียวนี่ นะฮะแล้วมาออกที่แดงนี่ก็ อาจจะขาดทุนคอมมิชชั่นนิดนึง ก็ไม่เป็นไรนะฮะลงมา จะช้อนซื้อยังไงก็ไม่ได้มันแดงตลอดเห็นไหม ป้องกันให้เราตลอด
ค่ะ
อด ปิดอดเสียเงินเหมือนคนอื่นเขา อยากเสียมากจังเลยแต่มันแดงอ่ะระบบไม่ให้ซื้อเนี่ยก็ปลอดภัยมาโดยตลอดเราลองดูซิจากจุดเนี้ยที่มันลงมาในที่สุดเนี่ย
ค่ะ
นะมันลงมาถึงแถวเนี้ย ลิฟเลยเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะขยายตรงไหนก็ตามที่เราจะ ไหม ก็แดงมันให้ออกเนี่ยตรงนี้เนี่ย เห็นไหมฮะมันไม่มีอ่ะไม่มีความเสียหายอ่ะเนี่ยการที่ลงครั้งใหญ่อันเนี้ย เนี่ยจากนี่ถึงนี่ไม่มีเลยจนกระทั่ง
ค่ะ
ครั้งสุดท้ายเนี่ยมันก็ลงมาอีกต่ำนะ เขียวนี่และไอ้แถบนี่เปลี่ยนเป็นเขียวด้วย
อืม
แถบนี่เปลี่ยนเป็นเขียวด้วยเห็นไหมฮะ ไอ้ต่ำสุดตรงนี้แต่ไม่มี butterfly pattern ไม่มีอะไรแต่ว่าตรงนี้มันเขียว
ค่ะ
แล้วก็แถบก็ มันเปลี่ยนเป็นเขียวเขียวให้ซื้อ นะเราก็พิจารณาดูว่ามันลงมาจากตรงนี้ เนี่ยที่มันลงมาเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยลงเนี่ย
ค่ะ
แล้วมันเขียวเนี่ย มัน break out จาก channel นี่ของมัน แล้วมันเขียวตรงนี้ก็ซื้อสิ
ค่ะ
ก็เริ่มซื้อ ก็ ตุ้มตุ้มต่อมๆมาเพราะว่าไม่ได้เงินมาเลยพักใหญ่ก็ซื้อไปไม่เป็นไรตามระบบก็ซื้อไปที่ 2,000 ถ้วนตรงนี้ นะครับ 2,000 ถ้วน แล้วก็ใช้ระบบเขียวแดงดูต่อไปเรื่อยๆจากง่ายๆเนี่ย 2,000 ถ้วนมันกลายเป็นอะไรอ่ะ มันกลายเป็น 2,300 เนี่ย 300 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ที่ขึ้นครั้งนี้นะ
ค่ะ
จากข้อมูลเล็กๆของเราเนี่ย นะไอ้นี่ถ้า full contract นี่มัน100 troy ounce full contract คูณได้300เข้าไปนี่โอ้โหแล้วลงทุนนิดเดียวเองเพราะใน future มันลงทุนไม่ถึง 10% เนี่ย เพราะฉะนั้นไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยนะฮะเราค่อนข้างจะปลอดภัยตลอด และเมื่อมันเกิดสถานการณ์ที่ทำให้เราเข้าซื้อได้เพราะเหตุอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะเราจะสังเกตว่าเราไม่ค่อยตกรถเขาเพราะอะไรเพราะว่าเราให้ซื้อที่เขียวอะ เนี่ยก็เข้าตรงนี้ โอเคกำไรอาจจะน้อยหน่อยถ้าความรู้ไม่พอ ไม่ได้ออกที่ top แต่เอาหน้าแค่นี้ก็รวยแล้วนะ พอรวยแล้วเอาเวลาไปเรียนซะว่าทำยังไงฉันถึงจะออกได้ดีกว่าจุดนี้ นะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ ดูแล้วไม่กังวลเลยนะครับสำหรับตลาดทองคำเนี่ยนะฮะเพราะระบบเนี่ยมันช่วยป้องกันตัวเองได้ นะครับรักษาระบบให้ดี
ค่ะมีนักลงทุน ถามขอความเห็นคุณลุงมาพอดีนะคะว่าจากรูปแบบที่เห็นมีโอกาสเกิด Golden Cross ในเร็วๆนี้หรือเปล่าคะคุณลุงคะ
โอกาสเนี่ยมันมีทั้งนั้นนะฮะ รอให้มันเกิดก่อนเดี๋ยวว่ากัน นะ ถ้าว่าเราไปดูว่าถ้าอย่างงู้นเป็นอย่างนี้ถ้าอย่างนี้เป็นอย่างงู้นมันไปยุ่งกับอนาคตมากเกินไป นะ
ค่ะ
มันมีต้องโอ้โห cross มีต้องหลายอย่างนะถ้าไม่ golden cross จะเป็นตัวอื่นได้ไหมเป็นอะไรได้ไหมเวียนหัวครับรอให้มันเกิดก่อนนะครับ นะฮะเกิดก่อนแล้วค่อยมาดูว่ามัน significant แค่ไหนค่อยว่ากัน ตอนนี้มันยังไม่มีอะไรตอนนี้มันยังสวยอยู่ ตอนนี้มันบอกอะไรเอาเท่าที่มันบอกดีกว่าตอนนี้มันบอกว่าตอนที่เธอซื้อเมื่อเขียวนี้ ตอนนี้เธอทำหน้าที่นั่งยิ้มเฉยๆอย่าไปยุ่งอะไรกับเขา นะฮะ เอาเท่าที่มันบอกดีกว่านะ
ยังไม่ต้องตื่นเต้นใช่ไหมคะหรือว่ายังไม่ต้องตระหนกที่เห็นกระแสบอกว่าจะจบรอบจะไม่ไปต่อนะตราบใดที่
ถ้าเป็น break out ถ้ามัน break out จาก
3เงื่อน
channel
ค่ะ
break out จาก channel แล้วเปลี่ยนเป็นสีแดงค่อยตื่นเต้น
ค่ะ
ยังไม่มีอะไรเลยฮะตอนนี้
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ